สวัสดีค่ะ วาย จี คืนเงินประกาศเลื่อนคอนเสิร์ตออนไลน์ครั้งแรก BLACKPINK The Show หลังจากที่ วาย จี Entertainment ประกาศจัดคอนเสิร์ตออนไลน์ของสาวๆ BLACKPINK The Show ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม ซึ่งก็เหลือเพียง สิบ วันเท่านั้น แฟนๆทั่วโลกก็จะได้ชมกันแล้ว ล่าสุดก็มีอัปเดตมาอีก Official วาย จี เซอร์ไพรส์ประกาศอีกครั้ง เป็นกำหนดการเลื่อนคอนเสิร์ตส่งท้ายปี The Show เป็นวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมปีหน้า ซึ่งทาง วาย จี ได้ให้เหตุผลว่า นี่เป็นการตัดสินใจที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เนื่องจากการขยายระยะห่างทางสังคมในเขตเมือง เพื่อป้องกันการแพร่กระจายของการติดเชื้อโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ที่ถูกยกระดับขึ้น โดยรัฐบาลมีข้อกำหนดสาระสำคัญคือ การประชุมและกิจกรรมมากกว่า สิบ รายการ ถูกห้ามในระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม ถึงวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม โดยใช้กฎการเว้นระยะห่างทางสังคมที่เข้มข้นขึ้น ทั้งนี้ วาย จี ยังได้บอกอีกว่า พวกเราจะเตรียมตัวให้หนักขึ้นเพื่อแฟนๆที่รอคอย และจะพบคุณด้วยการแสดงที่ดีขึ้น
안녕하세요, 블랙핑크입니다.
BLACKPINK จีซู เจนนี่ โรเซ่ ลิซ่า ยังถ่ายทอดความเสียใจโดยตรงกับแฟนๆผ่านเนื้อหาวิดีโอนี้ว่า เราอยากจะปลอบใจหลายๆคนที่กำลังลำบาก เราคิดว่าการเตรียมตัวแสดง The Show ในสภาพสิ่งแวดล้อมที่ปลอดภัยเป็นสิ่งสำคัญ เรารู้สึกขอบคุณเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ที่ทำงานอย่างหนัก เพื่อเอาชนะโคโรนา สิบเก้า ในช่วงปลายปีที่จะมาถึงนี้ จงใส่ใจในสุขภาพของทุกคนและพบกันที่ The Show ในปีหน้า นี่ค่ะก็เป็นความเคลื่อนไหว BLACKPINK The Show ในวันนี้ และสำหรับใครที่สมัครสมาชิกช่อง Member ไปแล้วจะมีการคืนเงินให้ทุกคน ตัดผ่านระบบเข้าตามเดิม โดยจะมีอีเมลแจ้งในกรณีที่คืนเงินสำเร็จแล้ว และถ้าใครรับคืนเงินแล้วใครประสงค์จะดูคอนเสิร์ตต่อให้กดสมัครใหม่ โดยระยะเวลาจะเพิ่มเป็น สอง เดือน วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
연말 모두 건강 조심하시고 내년에 더쇼에서 만나요. 안녕.
อัปเดตสาระดีๆ ได้ที่ช่อง Pakdang นะคะ อย่าลืมฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ช่อง Pakdang กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ